รัฐธรรมนูญของกอทูเลประเทศกอทูเลแล้วก็ เราก่อตั้ง ผู้นำที่รับผิดชอบต่างๆ
กำเนิดสาธารณรัฐกอทูเล ความฝัน รอยร้าว และเส้นทางสู่อนาคต วันที่ 5 มกราคม ปีพุทธศักราช 2569 ท่ามกลางความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานกว่า 7 ทศวรรษ บนผืนแผ่นดินเมียนมา จู่ๆ ก็เกิดแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันกลับมามองชายแดนฝั่งตะวันตกของไทยอีกครั้ง เมื่อกองทัพกอทูเล หรือ KTLA ภายใต้การนำของพลเอกเนอดา เมียะ บุตรชายของตำนานนักรบกะเหรี่ยง ได้ประกาศสถาปนาสาธารณรัฐกอทูเล หรือ Republic of Kawthoolei ขึ้นเป็นรัฐเอกราช แยกตัวออกจากแผนที่ของเมียนมาอย่างเป็นทางการ พร้อมประกาศรายชื่อคณะรัฐบาลชุดแรก วินาทีนั้นคำถามมากมายพรั่งพรูขึ้นมาทันที กอทูเลคืออะไร ทำไมต้องประกาศตอนนี้ ทำไมองค์กรหลักอย่าง KNU ถึงออกมาปฏิเสธทันควัน และที่สำคัญที่สุด ผลกระทบต่อเพื่อนบ้านอย่างไทย และกลุ่มชาติอาเซียนจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่คือสัญญาณของอิสรภาพ หรือจุดเริ่มต้นของรอยร้าวครั้งใหม่ ที่จะทำให้สงครามไม่มีวันจบสิ้น วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนเวลาดำดิ่งลงไปในหน้าประวัติศาสตร์ แกะรอยความฝัน เลือดเนื้อ และน้ำตา เพื่อทำความเข้าใจเบื้องลึกเบื้องหลังของสาธารณรัฐกอทูเลแบบม้วนเดียวจบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สารคดีพิเศษครับ บทที่ 1 นิยามแห่งกอทูเล และสัญญาที่ถูกลืม ก่อนที่เราจะไปตัดสินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถูกหรือผิด เราต้องเข้าใจคำว่ากอทูเลเสียก่อน ในภาษาของชาวกะเหรี่ยง คำนี้มีความหมายที่งดงามและลึกซึ้ง บ้างก็แปลว่า ดินแดนแห่งดอกไม้ แต่ในทางภูมิรัฐศาสตร์ กอทูเลไม่ใช่แค่ชื่อจังหวัด แต่มันคือแผนที่ในจินตนาการ คือพื้นที่ที่ชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่มาช้านาน ที่ครอบคลุมอาณาเขตกว้างใหญ่กว่า รัฐกะเหรี่ยง หรือคายินสเตทที่เราเห็นในแผนที่พม่าปัจจุบันเสียอีก เรื่องราวความขัดแย้งนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดเมื่อวาน แต่มันฝังรากลึกมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ในยุคนั้น ขณะที่ชาวพม่าภายใต้การนำของนายพลองซาน พ่อขององซานซูจี เลือกเข้าข้างกองทัพญี่ปุ่นเพื่อขับไล่อังกฤษ ชาวกะเหรี่ยงกลับเลือกยืนหยัดเคียงข้างอังกฤษ ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ จนได้รับคำมั่นสัญญาปากเปล่าว่า เมื่อสงครามจบ อังกฤษจะมอบเอกราชให้กะเหรี่ยง แต่โลกแห่งความจริงนั้นโหดร้าย เมื่อสงครามสงบ อังกฤษถอนตัวออกไป และทิ้งชาวกะเหรี่ยงไว้ภายใต้การปกครองของพม่า สัญญาอิสรภาพกลายเป็นเพียงสายลม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเจ็บปวด บทที่ 2 สนธิสัญญาปางโหลง และบิดาแห่งการปฏิวัติ ปี 1947 มีความพยายามที่จะสร้างความปรองดองผ่านสนธิสัญญาปางโหลงที่เรารู้จักกันดี ผู้นำไทยใหญ่ ชิน และขชินเข้าร่วมลงนามเพื่อรวมเป็นสหภาพพม่า แต่คุณรู้ไหมครับว่า ตัวแทนชาวกะเหรี่ยงไปร่วมสังเกตการณ์แต่ไม่ยอมลงนาม เหตุผลนั้นชัดเจน พวกเขาไม่ต้องการเป็นเพียงรัฐหนึ่งในสหภาพ แต่พวกเขาต้องการกำหนดชะตาชีวิตตนเอง และกังวลเรื่องเขตแดนที่ไม่ชัดเจน และในปีนี้เองที่องค์กร KNU หรือสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง Karen Union ได้ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการ ภายใต้การนำของบุรุษผู้เป็นตำนาน Saw Ba U Gyi Saw Ba U Gyi ได้ทิ้งหลักการ 4 ข้อที่เปรียบเสมือนคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของนักรบกะเหรี่ยงจนถึงทุกวันนี้ คือ การยอมจำนนไม่มีทางเป็นไปได้ การรับรองรัฐกะเหรี่ยงต้องสมบูรณ์ เราจะรักษาอาวุธของเราไว้ เราจะกำหนดชะตาชีวิตของตนเอง หลักการ 4 ข้อนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่ไขคำตอบว่าทำไมการต่อสู้ของชาวกะเหรี่ยงถึงยืดเยื้อ และไม่เคยจางหายไป แม้เวลาจะผ่านไปเกือบศตวรรษ บทที่ 3 ยุคทองของนายพลโบเมีย และบทเรียนจากมาเนอร์พลอ ข้ามเวลามาสู่ยุคสงครามเย็น KNU ก้าวเข้าสู่ยุคที่เข้มแข็งที่สุด ภายใต้การนำของนายพลโบเมีย ชายร่างใหญ่เสียงดังผู้เปี่ยมบารมี ในยุคนั้น ฐานที่มั่นมาเนอร์พลอริมแม่น้ำเมย เปรียบเสมือนเมืองหลวงของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเมียนมา มีไฟฟ้า มีโรงพยาบาล มีระบบการปกครอง เป็นรัฐซ้อนรัฐอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ความแข็งแกร่งก็มาพร้อมกับรอยร้าวครับ ปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่างชนชั้นผู้นำที่เป็นคริสต์กับทหารระดับล่างที่เป็นพุทธ เริ่มถูกรัฐบาลทหารพม่าใช้เป็นเครื่องมือยุยง จนนำไปสู่เหตุการณ์ที่เจ็บปวดที่สุดในปี 1994 กลุ่มกะเหรี่ยงพุทธ DKBA ประกาศแยกตัวออกจาก KNU ผลที่ตามมาคือหายนะ ปี 1995 ค่ายมาเนอพลอที่เคยเกรียงไกรถูกตีแตกพ่ายยับเยิน KNU แตกกระจาย เปลี่ยนสถานะจากกองทัพที่มีฐานที่มั่น กลายเป็นกองโจรที่ต้องซ่อนตัวในป่าเขา บทที่ 4 กำเนิดรอยร้าวใหม่ จากโบเมียสู่ Nerdah Mya ตัดภาพมาสู่ยุคปัจจุบัน หลังรัฐประหารเมียนมาปี 2021 สถานการณ์เปลี่ยนไปอีกครั้ง คนรุ่นใหม่ในเมืองหนีเข้าป่าจับอาวุธร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์ เกิดเป็นความหวังใหม่ในการล้มล้างกองทัพพม่า แต่ในขณะที่ข้างนอกดูเหมือนจะสามัคคี ภายใน KNU กลับเกิดวิกฤตศรัทธา พลเอก Nerdah Mya บุตรชายของนายพลโบเมีย ผู้ดำรงตำแหน่งผู้นำองค์กรป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO ในขณะนั้น ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารเชลยศึกที่พื้นที่วาเล จนนำไปสู่การตั้งกรรมการสอบสวนจาก KNU ส่วนกลาง Nerdah Mya ปฏิเสธข้อกล่าวหา และไม่ยอมรับผลการสอบสวน ความขัดแย้งนี้รุนแรงถึงขั้นแตกหัก ในปี 2022 เขาถูกถอดถอนจากตำแหน่ง และนั่นคือฟางเส้นสุดท้าย Nerdah Mya ตัดสินใจแยกตัวออกมาตั้งกองกำลังของตัวเองในชื่อ KTLA หรือ Kawthoolei Army นี่คือจุดกำเนิดของสถานการณ์ปัจจุบันครับ เราจึงมีกองกำลังกะเหรี่ยงหลัก2กลุ่มใหญ่ คือ KNU เดิม สายบริหารที่เน้นการเมืองและพันธมิตร กับ KTLA สายบู๊ที่เน้นอุดมการณ์ชาตินิยมแบบดั้งเดิม วันที่ 5 มกราคม 2569 และคำประกาศเอกราช และแล้วเราก็มาถึงไคลแม็กซ์ของเรื่องครับ 5 มกราคม 2569 พลเอก Nerdah Mya ในนาม KTLA ประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐกอทูเลอย่างเป็นทางการ ทำไม KNU ถึงไม่เอาด้วย คำตอบอยู่ที่เป้าหมายปลายทางครับ ปัจจุบัน KNU ภายใต้การนำของปะโดซอเกวทูวิน จับมือแน่นกับรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติเมียนมา โดยมีเป้าหมายร่วมกันคือ ล้มเผด็จการทหาร และสร้างสหพันธรัฐ หรือ Federal Union แปลง่ายๆ คือ กะเหรี่ยงจะยังเป็นส่วนหนึ่งของพม่า แต่มีอำนาจปกครองตนเองสูงสุด แต่ Nerdah Mya และ KTLA มองต่างครับ พวกเขาอาจมองว่าประวัติศาสตร์สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจพม่าไม่ว่าจะเป็นทหารหรือประชาธิปไตย ดังนั้นทางรอดเดียวคือแยกประเทศหรือ Independence ไปเลยให้จบสิ้น การประกาศนี้จึงไม่ใช่แค่การตั้งประเทศใหม่ แต่มันคือการท้าทายยุทธศาสตร์หลักของขบวนการปฏิวัติกะเหรี่ยงทั้งหมด บทที่ 6 วิเคราะห์ผลกระทบ ใครได้ ใครเสีย มาวิเคราะห์กันแบบเจาะลึกครับว่า แรงกระเพื่อมนี้ส่งผลอย่างไรบ้าง 1. ต่อรัฐบาลทหารพม่าจุนต้า พูดตามตรง นี่คือสิ่งที่พวกเขายิ้มรอเลยครับ ศัตรูแตกแยกกันเองคือของขวัญล้ำค่า รัฐบาลทหารอาจใช้โอกาสนี้สนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทางอ้อม เพื่อให้กะเหรี่ยงรบกันเอง ลดทอนกำลังของฝ่ายต่อต้านโดยรวม 2. ต่อฝ่ายประชาธิปไตย NUG นี่คือฝันร้ายสหพันธรัฐที่รวมทุกเผ่าพันธุ์กำลังสั่นคลอน หากกะเหรี่ยงแยกได้ ไทยใหญ่ล่ะคะชินล่ะ จะแยกบ้างไหม ความเป็นปึกแผ่นจะหายไปทันที 3. ต่อประเทศไทย เรานั่งไม่ติดแน่นอนครับ พื้นที่ของ KTLA อยู่ติดชายแดนไทย หากเกิดสงครามกลางเมืองซ้อนสงครามกลางเมือง KNU ปะทะ KTLA หรือพม่าถล่ม KTLA แบบปูพรม ผู้อพยพหลักหมื่นหลักแสนจะทะลักเข้าสู่ตากและแม่ฮ่องสอนทันที ความซับซ้อนในการเจรจาทางการทูตที่เราไม่รู้ว่าจะคุยกับใครดี 4. ในเวทีโลก การตั้งประเทศใหม่ในยุคนี้ยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาครับ ดูตัวอย่างโซมาลีแลนด์ที่สงบสุขมา 30 ปี มีรัฐบาล มีเงินตรา แต่โลกก็ยังไม่รับรอง หรือรัฐฉานในยุคขุนซ่าที่ประกาศเอกราช แต่สุดท้ายก็ล่มสลายเพราะพัวพันยาเสพติดและขาดแรงหนุน กฎบัตรสหประชาชาติเรื่องบูรณภาพแห่งดินแดนยังคงศักดิ์สิทธิ์ ยากมากที่นานาชาติจะรับรองสาธารณรัฐกอทูเล หากปราศจากการยินยอมจากรัฐบาลกลางพม่า หรือกระบวนการประชามติที่ถูกต้อง บทที่ 7 บทสรุปและคำถามสู่อนาคต คุณผู้ชมครับ ประวัติศาสตร์สอนเราเสมอว่า การประกาศเอกราชนั้นง่าย แต่การรักษาเอกราชและการสร้างชาติให้มั่นคงนั้นยากกว่าล้านเท่า การตัดสินใจของพลเอก Nerdah Mya อาจถูกมองได้ทั้งในมุมของวีรบุรุษผู้เด็ดเดี่ยว ที่ต้องการทำตามความฝันของบิดา หรือในมุมของผู้สร้างความแตกแยกในวันที่ศัตรูร่วมกำลังอ่อนแอ แต่ไม่ว่าผลลัพธ์ทางการเมืองจะเป็นอย่างไร ผู้ที่รับผลกระทบมากที่สุด ไม่ใช่ท่านนายพลบนหอคอย แต่คือชาวบ้านตาดำๆที่ต้องวิ่งหลบลูกระเบิด และใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงในป่าเขามาตลอดชั่วอายุคน ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากทิ้งคำถามสำคัญให้เราได้ขบคิดและแลกเปลี่ยนกันครับ 1. คุณคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดของเมียนมา คือการรวมกันเป็นสหพันธรัฐที่แบ่งอำนาจกัน หรือควรจะแยกประเทศกันไปเลยแบบทางใครทางมัน และ 2. ในฐานะเพื่อนบ้านอย่างไทย เราควรวางตัวอย่างไร ในสถานการณ์ที่เพื่อนบ้านกำลังแตกตัวเป็นเสี่ยงๆแบบนี้ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะครับ เพราะทุกความเห็นคือการเรียนรู้ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามสารคดีชุดพิเศษนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ